สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ เรื่องแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแส ซึ่งเกิดจากเซลล์ไฟฟ้าเคมี เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมีคืออะไร เซลล์ไฟฟ้าเคมีก็คือ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ในเซลล์ไฟฟ้าเคมีจะมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการเกิดแก๊ส การเกิดตะกอน การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ หรือการได้สารใหม่ที่ต่างไปจากเดิม เพื่อนๆคงเคยเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้มาบ้างจากการทดลองทางเคมีต่างๆ เซลล์ไฟฟ้าเคมีโดยทั่วไปที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภท นั่นก็คือเซลล์ปฐมภูมิ และเซลล์ทุติยภูมิครับ เอาล่ะครับ เรามารู้จักกับเซลล์ปฐมภูมิก่อนนะครับ เซลล์ปฐมภูมิคือเซลล์ไฟฟ้าที่สามารถใช้งานได้ทันที เมื่อนำมาต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้า เมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าหมดแล้ว จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก มาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็คงพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ตัวอย่างของเซลล์ปฐมภูมิที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป ก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองครับ ถ่านไฟฉายเป็นเซลล์แห้งที่ถูกสร้างขึ้นโดยจอร์จเลอคลังเซ เราจึงเรียกถ่านไฟฉายว่าเซลล์เลอคลังเซ ซึ่งเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่ให้ไฟฟ้ากระแสตรง มีค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า 1.5 โวลต์ต่อ 1 เซลล์ เพื่อนๆคงจะสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าเซลล์แห้งที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้คืออะไร พี่ยูเรนัสกำลังรอที่จะมาให้คำตอบกับเพื่อนๆอยู่ครับ ไปพบกับพี่ยูเรนัสได้เลยครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่จะมาคลายความสงสัยให้กับทุกคนว่าเซลล์แห้งนั้นคืออะไร เซลล์แห้งก็คือเซลล์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ของเหลวเป็นส่วนประกอบในการสร้างกระแสไฟฟ้า หรือที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นั่นเองครับ น้องๆครับ เมื่อครู่มีคำที่สำคัญอยู่หนึ่งคำ นั่นคืออิเล็กโทรไลต์ อิเล็กโทรไลต์คือสารที่มีความสามารถในการนำไฟฟ้าได้ ซึ่งจะแตกตัวให้ไอออนอิสระเมื่ออยู่ในสภาพละลายน้ำหรือหลอมเหลว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ คงเข้าใจเรื่องเซลล์แห้งแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาดูถึงส่วนประกอบของถ่านไฟฉายกันดีกว่าครับ ถ่านไฟฉายมีส่วนประกอบ 3 อย่าง คือ 1. สังกะสี ทำหน้าที่เป็นขั้วลบ และให้อิเล็กตรอน 2. แท่งคาร์บอน หรือแกรไฟต์ทำหน้าที่เป็นขั้วบวก 3. แอมโมเนียมคลอไรด์ชื้นและสังกะสีคลอไรด์เป็นอิเล็กโทรไลต์และมีแมงกานีสไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารรับอิเล็กตรอนผสมอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีผงถ่านผสมอยู่ด้วย เมื่อต่อขั้วไฟฟ้าเข้าด้วยกันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีและมีไฟฟ้าเกิดขึ้น ไปพบกับพี่ยูเรนัสได้เลยครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าคาตาลิสต์นั่นคืออะไร คาตาลิสต์หรือตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นสารชนิดต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้น เพื่อนๆรู้จักกับเซลล์ปฐมภูมิกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับเซลล์ทุติยภูมิกันบ้าง เซลล์ทุติยภูมิเป็นเซลล์ไฟฟ้าที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ในทันที ต้องทำการอัดหรือชาร์จไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปในเซลล์เสียก่อน เมื่อใช้พลังงานจนหมดแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก เซลล์ทุติยภูมิที่เพื่อนๆสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันคือ แบตเตอรี่รถยนต์ไงล่ะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนกันต่อที่ยูเรนัสมีความรู้มาฝากครับ พบกันอีกแล้วนะครับ น้องๆรู้จักคำว่าเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรครับ พี่จะบอกให้เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วเป็นเซลล์ทุติยภูมิชนิดหนึ่ง ประกอบด้วยแผ่นตะกั่วเป็นขั้วลบ และแผ่นตะกั่วออกไซด์เป็นขั้วบวก มีสารละลายกรดซัลฟิวริกเจือจางเป็นอิเล็กโทรไลต์ ก่อนที่จะนำไปใช้ต้องนำไปอัดไฟหรือชาร์จไฟเสียก่อน เมื่อใช้ไปนานๆ ตะกั่วออกไซด์จะเปลี่ยนเป็นตะกั่วซัลเฟต ซึ่งไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาเคมีได้จำเป็นต้องนำไปอัดไฟใหม่ เพื่อให้กลับไปเป็นตะกั่วและตะกั่วออกไซด์ดังเดิม จึงจะเกิดปฏิกิริยาเคมีและใช้ได้ดังเดิม จากความรู้ที่พี่ยูเรนัสให้กับเราเมื่อสักครู่นี้ สามารถนำไปสร้างเป็นแบตเตอรี่ได้โดย แบตเตอรี่คือเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วหลายๆเซลล์ต่อกันเป็นอนุกรม แบตเตอรี่สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนี้ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ โดยประกอบด้วยเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่ว 6 เซลล์ แต่ละเซลล์จะมีศักย์ไฟฟ้า 2 โวลต์ ดังนั้น แบตเตอรี่ในรถยนต์มีศักย์ไฟฟ้า 12 โวลต์ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เรามาพักทำกิจกรรมทดสอบความรู้กันหน่อยดีกว่าครับ โดยให้เพื่อนๆเลือกช่องถูกหน้าข้อที่ถูก หรือเลือกช่องผิดหน้าข้อที่ผิด ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำเลยครับ
เก่งมากค่ะ ผิดค่ะ
เก่งมากครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เพื่อให้เพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าเคมี เรามาดูกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับเซลล์ไฟฟ้าเคมีกันครับ เอาล่ะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์การทดลอง บีกเกอร์ สารละลายกรดซัลฟิวริก หรือแผ่นสังกะสี กระดาษทราย สารละลายกรดซัลฟิวริก หรือกรดกำมะถัน แอมมิเตอร์ สายไฟและปากหนีบจระเข้ แผ่นทองแดง
เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วก็มาทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องใช้กระดาษทรายขัดแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสีให้สะอาดซะก่อนค่ะ จากนั้นนำปากหนีบจระเข้มาหนีบแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสี โดยกำหนดให้แผ่นทองแดงอยู่ที่ขั้วบวกและแผ่นสังกะสีอยู่ที่ขั้วลบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็นำแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสีแช่ลงในสารละลายซัลฟูริกค่ะ
จากการทดลองเราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ครับ 1. เมื่อจุ่มแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสีในสารละลายกรดซัลฟิวริก จะเห็นว่าเข็มแอมมิเตอร์เบนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า 2. เซลล์ไฟฟ้าเคมีประกอบด้วยโลหะต่างชนิดกันทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า จุ่มในสารละลายที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ 3. จากการทดลองนี้ใช้ทองแดงเป็นขั้วลบและใช้สังกะสีเป็นขั้วบวก 4. เซลล์ไฟฟ้าเคมีมีการเปลี่ยนรูปพลังงานจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า ก่อนจะจากกันในวันนี้เรามาช่วยกันสรุปเนื้อหากันอีกสักครั้งนะครับ เซลล์ไฟฟ้าประกอบด้วยโลหะต่างชนิดกันทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า จุ่มลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์และมีการเปลี่ยนแปลงรูปพลังงานจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนคงรู้จักเซลล์ไฟฟ้าเคมีกันแล้ว ในครั้งต่อไปเราจะมารู้จักกับไดนาโมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ